ลูซี่เจ็ดแปดเก้าเว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีปิดปรับปรุงมีเกมใหม่ๆมากมายไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ แอท ลูซี่เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เชื่อมือนิชิโนะซิโก้มั่นใจทีมชาติไทยฉลุยคัดบอลโลกได้แน่ ช้างศึกฉลุยแน่ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือฮองอันเดอร์ไลน์นะครับทีมในศึกวีลีกลีกเวียดนามให้สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามอย่าง ทันเทาสองสี่เจ็ด วี เอ็น และเชื่อมั่นในความสามารถของทีมชาติไทยในการแข่งขันนัดที่เหลือของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับกล่าวถึงความยากในการเดินทางไป ยู เอ อี ผู้เล่นไทยจะไม่ชินสภาพอากาศร้อนแห้งใน ยู เอ อี ในเรื่องของอาหารเราปรับตัวได้ถ้าหากมีเชฟปรุงอาหารไทยไปด้วย ตอนที่ผมคุมทีมชาติไทยนะครับเรามีเวลาเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นแต่คราวนี้โค้ชนิชิโนะไป ยู เอ อี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งทำให้นักเตะมีเวลาปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่จะแข่งขันกัน สิบ วันเป็นเวลาที่ดีเยี่ยมและเพียงพอในการเตรียมนักเตะสำหรับนัดแรกการเผชิญหน้ากับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะตัดสินอนาคตของทีมชาติไทยโดยในเลกแรกทีมชาติไทยชนะ สองหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้ทั้งทีมมีความมั่นใจมากขึ้นในชัยชนะในการเจอกันนัดที่สองโดยจากนี้ทีมชาติไทยยังมีผู้เล่นมากประสบการณ์ในศึกเจลีกและ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอย่างชนาธิปสงกระสินและธีราทรบุญมาทันเราควรเชื่อมั่นในตัวของพวกเขา ผมเชื่อในทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะของนิชิโนะ จะสามารถแก้ปัญหาในการเจอกับ ยู เอ อี อินโดนีเซีย มาเลเซีย เพื่อคว้าสิทธิ์ไปต่อในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกซิโก้ระบุเพิ่มเติม แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลล่าแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับอาลีซิซิโก้แบ็กซ้ายจอมบุกดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเป็นอดีตนักเตะสโมสรลิเวอร์พูลจะย้ายมาร่วมทีมลำพูนวอริเออร์ทีมเจ้ามุตุ้มแห่งศึกไทยลีกสองเป้าหมายคือพวกเขาต้องการคว้าแชมป์และขึ้นสู่ไทยลีกภายในฤดูกาลเดียว โดยแบ็กซ้ายในวัย สามสิบสาม ปีเดินทางถึงประเทศไทยในสัปดาห์หน้าพร้อมเข้ารับการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยสำหรับอาลีซิโซโก้แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสในวัย สามสิบสาม ปีผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในยุโรปมากมายทั้งลิเวอร์พูล บาเลนเซีย ปอร์โต ลียง และแอสตันวิลล่า กระหึ่มไทยลีกของจริงเปิดชื่อทีมที่ทุ่มทุนคว้าตัวอดีตกองหน้าตัวท็อปของเชลซี ทำเอาสะเทือนวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียวเมื่อทีมน้องใหม่แห่งศึกไทยลีกสองอย่างลำพูนวอริเออร์เปิดโต๊ะเจรจาเพื่อคว้าตัวซาโลมอนกาลูอดีตกองหน้าตัวเก่งของสโมสรเชลซีชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันเก้า และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด มาร่วมทัพในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ ซึ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาซาโลมอนกาลูเพิ่งจะหมดสัญญากับโบตาโฟโกทีมชื่อดังในลีกบราซิล และการย้ายทีมครั้งนี้เป็นการย้ายทีมแบบฟรีค่าตัว สำหรับซาโลมอนกาลูนะฮะกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวัย สามสิบห้า ปีเป็นกำลังสำคัญให้กับโบตาโฟโกทีมในลีกบราซิลในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาลงสนามไป ยี่สิบเจ็ด เกม ซาโลมอนกาลูนะครับเริ่มต้นอาชีพลูกหนังและสร้างชื่อกับสโมสรเฟเยนูร์ดทีมยักษ์ใหญ่ในลีกฮอลแลนด์ก่อนที่จะถูกดึงมาร่วมทีมเชลซีทีมดังแห่งเกาะอังกฤษในปี สองพันหก พร้อมกับมีส่วนสำคัญพาเชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งประวัติศาสตร์แชมป์พรีเมียร์อังกฤษหนึ่งสมัยแชมป์เอฟเอคัพสามสมัยและลีกคัพหนึ่งสมัยหลังจากนั้นเขาก็ย้ายสู่ลีกเอิงฝรั่งเศสร่วมกับทีมลิวทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินในลีกเยอรมันโบตาโฟโกทีมดังในลีกบราซิลและเมื่อปีที่ผ่านมาและสถานีต่อไปก็คือไทยลีก อากิระนิชิโนะเตรียมนำทัพช้างศึกดวลทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากที่ทาง เอ เอฟ ซี ได้เปิดเผยโผโถจับฉลากแบ่งกลุ่มฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าทีมชาติไทยของพวกเราถูกจับให้อยู่โถที่หนึ่งร่วมกับทีมออสเตรเลียเกาหลีเหนือเกาหลีใต้และเวียดนามส่งผลให้ทีมชาติไทยมีโอกาสที่ได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นรวมถึงทีมชาติจีนซึ่งสองทีมใหญ่แห่งเอเชียถูกจับให้อยู่ในโถที่สองโดยอากิระนิชิโนะเปิดใจอยากจะนำทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมบ้านเกิดของตนเองและจะต้องเอาชนะให้ได้ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าทีมชาติไทยอยู่ในระดับไหนของเอเชียณตอนนี้ตอนนี้ทีมชาติไทยชุด ตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นชุดยู ยี่สิบสาม ปีมีนักเตะดาวดังมากมายทั้งทาเคฟุสะคุโบะแนวรุกจากสโมสรเรอัลมาดริดในศึกลาลิกาสเปน คาริโอมิโตโมะแข้งจอมทัพจากทีมจ่าฝูงคาวาซากิฟอนตาเร่โคจิมิโยชิอดีตเพื่อนร่วมทีมชนาธิปสงกสินที่ปัจจุบันค้าแข้งในลีกสูงสุดของเบลเยียมกับสโมสรรอยัลอันเวิร์ฟ การแข่งขันชุดยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ผ่านมาทีมชาติไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ สุพนัทอัปเดตความพร้อมหลังซ้อมร่วมกับทีมชาติไทยชุดสองก่อนลุยคัดบอลโลก สุพนัทเหมือนตานะครับออกมาอัปเดตความพร้อมล่าสุดหลังจากที่ได้ร่วมร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยชุดสองก่อนลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชีย สุพนัทเหมือนตาอัปเดตความพร้อมหลังจากที่เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง สามนัดสุดท้ายที่ประเทศ ยู เอ อี สำหรับทีมชุดสองหลังทราบผลการตรวจ เชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบแล้วได้เริ่มเข้าการเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมทางแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ความพร้อมในตอนนี้นะฮะต้องพยายามไล่ไปทีละสเต็ป ตั้งแต่ร่างกายทบทวนคอนเซปต์ต่างๆของทีมผมคิดว่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่ทุกคนต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้พร้อมมากที่สุดก่อนออกเดินทางไป ยู เอ อี ที่ผ่านมาตั้งแต่ปิดฤดูกาลก็ได้พักเล็กน้อยแต่ก็พยายามรักษาสภาพร่างกายออกกำลังกายด้วยตนเองบ้างเข้ายิมบ้างเพื่อให้สภาพร่างกายคงที่และออกมาดีที่สุดเพราะรู้ว่าแม้ฤดูกาลจะจบลงไปแล้วแต่เราต้องพร้อม เพราะภารกิจของเรากับทีมชาติไทยยังไม่จบผลงานที่ผ่านมาของผมก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หวังว่าการมาทีมชาติครั้งนี้จะทำให้ตัวผมได้ประสบการณ์และรักษาสภาพร่างกายและทำให้ดีขึ้น ส่วนตัวตอนนี้ก็ยังมั่นใจครับว่าจะเก็บสามเกมที่เหลืออยู่เราจะต้องพยายามทำงานให้ดีที่สุดออกมาเพื่อแฟนบอลชาวไทย ก็สู้ๆนะครับสำหรับสุพนัทเหมือนตาแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับแต่ว่ามีทีเด็ดแน่นอนสำหรับนักเตะคนนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ
One, two, three, four.